สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เลขลาวพัฒนาครับ ในงวดที่ผ่านมาครับผม เป็นที่น่าพอใจนะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับครับผม คลิปนี้จะพาไปติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของปู่โคราชครับพี่น้อง ครับ สำหรับปู่โคราชกะบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เป็นสำนักใหญ่นะพี่น้องเนาะ ครับ ซึ่งตัวเลขแนวทางของปู่ครับ หลุดยากครับพี่น้อง บ่เข้าเลขวิ่งก็เข้าเลขจับคู่ บางครั้งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ซึ่งแฟนคลับแฟนช่องครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกจะรู้ดีนะครับเนาะ ว่าตัวเลขแนวทางของปู่โคราช ปู่เป็นนักพัฒนาตัวเลข นักพัฒนาแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับ อีกท่านหนึ่งที่น่าจับตาเบิ่งครับผม ครับ ซึ่งพี่น้อง FC ท่านใดที่ครับผม ครับ เป็นแฟนคลับแฟนช่องของก้าวพารวยกันอยู่แล้ว จะรู้ดีว่าครับ ตัวเลขของปู่โคราชครับ เข้าทุกงวดพี่น้องครับ บ่วิ่งกะจับคู่นะครับเนาะ บ่จับคู่บนกะจับคู่ล่าง บางครั้งมาทั้งบนทั้งล่างครับ ซึ่งเป็นที่น่าพอใจนะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนาเลขที่ออก 619339 ครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างออก 93 นะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานกันบ้างเนาะครับผม ครับ ก้าวพารวยก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องครับที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางเข้ามากันแล้วก็อดใจรอเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆ กันครับผม กับก้าวพารวยนะพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC ท่านใดครับผม ที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องกันอยู่แล้วกะเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ ครับ ว่าตัวเลขว่าแนวทางครับผม ของทางสำนักที่เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผม จะปังขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะครับ ถ้าถามถึงตัวเลขถามถึงแนวทางนะครับ ปู่โคราชบ่ได้เก่งเฉพาะเลขลาวครับพี่น้องครับ เลขรัฐบาลไทยปู่ก็เก่งคือกันครับพี่น้อง ครับ ซึ่งตัวเลขซึ่งแนวทางครับผม ครับ แอดจะติดตามให้พี่น้อง FC ครับ ได้ติดตามได้รับชมครับผม ผลงานของหลวงปู่อยู่ประจำนะครับเนาะ ครับ สำหรับลาวพัฒนาก็ดีใจครับพี่น้อง ปู่เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขส่งแนวทางมาให้แล้วครับผม ก็จะมาลงให้พี่น้อง FC ได้ติดตามได้รับชมกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ไปติดตามกับลาวพัฒนาปู่โคราชครับผม ครับพี่น้อง สำหรับครับผมเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผม วันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 ครับผม ลาวพัฒนาครับ ตัวเลขแนวทางของ ปู่โคราชครับผม มาครับพี่น้อง เบิ่งกันชัดๆนะครับเนาะครับว่าตัวเลขแนวทางครับผมของปู่มีตัวใดกันบ้างนะครับเนาะเอามาฝากพี่น้องครับผม กลับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บน วิ่งรูด บนวิ่งรูด 8ล่าง วิ่งรูด 2ครับผม ครับสำหรับพี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดนะครับเนาะบ่ควรพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทาง ของปู่โคราชครับผม กลับมาเบิ่งนะครับเนาะในส่วนครับผมตัวเลขจับคู่ไปเบิ่งเลขบนกันก่อนครับพี่น้อง68 78 88 69 79 89 60 70 80ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขจับคู่เลขล่างกันเนาะครับพี่น้องเนาะ 21 22 23 31 32 33 41 42 43 ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะพี่น้องครับ เข้ามากันแล้วก็อยู่เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางไปนำกันครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งในส่วนตัวเด่นๆกันก่อนนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขบนวิ่งรูดนะครับ ท่านอาจารย์ให้เด่นมาที่ 8 ครับผม ครับ ตัวเด่นๆปู่ก็จะมี 68 78 88 89 80 ครับพี่น้อง สำหรับตัวรองก็มี 69 79 60 70 ครับผม ครับ สำหรับเลขวิ่งล่างครับผม 2 ครับพี่น้องครับ 2 ตัวเด่นๆก็จะมีครับผม 21 22 23 32 42 ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวรองนะครับเนาะ ก็จะมี 31 41 33 43 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ของปู่โคราชครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเอาไว้ไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดครับผม เข้ามาแล้วมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมครับผม ครับ ใต้คอมเมนต์ครับ ยินดีให้พี่น้องครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเนาะ ครับ จะได้ครับผม ซอยกันสรุปตัวเลขสรุปแนวทางเนาะครับพี่น้อง ว่าครับผม ตัวเลขวิ่งตัวใดเด่น ตัวเลขจับคู่ตัวใดเด่นนะพี่น้องเนาะ ครับ เพื่อเฮาจะบ่ได้ผิดพลาดครับผมในการตัดสินใจเลือกซื้อเลขหาเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC ท่านใดมีความเห็นแบบใดในการนำเสนอกะยินดีครับผม ครับ ยินดีที่พี่น้องครับผมที่ชมเข้ามานะครับเนาะ ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยก็ยินดีครับ พร้อมที่จะปรับปรุงนะครับเนาะ วิธีการนำเสนอครับผม ครับ ก็ดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับท่านที่คอมเมนต์เข้ามาครับผม ครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ครับพี่น้อง เห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้ว มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง อย่าให้มันพลาดครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ก็มีพี่น้องเอฟซีหลายท่านที่ครับ เห็นตัวเลขแนวทางกันแล้วก็แคปหน้าจอไว้ แต่ว่าพอถึงเวลามาแล้วก็พี่น้องก็พลาดโอกาสดีๆ ไปเนาะครับเนาะ หลายท่านครับที่ร้องโอดโอยครับผม เพราะว่าครับแคปหน้าจอเอาไว้ แต่ว่าพอใกล้เวลามาแล้ว พี่น้องครับยากกับภารกิจทางบ้านเนาะครับเนาะ กลับเฮ็ดให้พี่น้องได้พลาดครับผม โอกาสดีๆ ครับผม ครับ โอกาสเหมือนงวดที่ผ่านมาก็หน่อยอยู่เด้พี่น้องครับ หน่อยนักหน่อยหนาเลยแหละครับผม ตัวเลขจะบนล่างเป็นตัวเดียวกันแบบนี้เนาะครับเนาะ ซึ่งเฮาต้องรอลุ้นกันอีกว่าจะมีอีกจักงวดหรือเปล่าเนาะครับเนาะ ครับ ซึ่งแอดก็บ่สามารถตอบได้ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนก็บ่สามารถที่จะรู้ได้เนาะครับเนาะ ครับ ดังนั้นครับผม ครับ ก็ขึ้นอยู่กับครับผม ดวงชะตาของเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าสมพงษ์กันครับ ดวงชะตาจะได้เกื้อกูลกัน อุดหนุนกันนะครับเนาะ ครับ ตัวเลขแนวทางเฮาก็จะเข้าปังๆ ครับ บ่ว่าครับผม เลขจับคู่หรือว่าเลขวิ่งเนาะพี่น้องครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนจะโชคหมานกันครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องครับ พี่น้องที่เข้ามากันแล้วครับผม ครับ ตัวก่อกวน <laughs> ครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมพารวย เก้าพารวย ก็ต้องขอตัวอำลาพระจากพี่น้องไปก่อน ก่อนจากกันครับ ขออำนวยอวยพรพี่น้องเอฟซีโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม